สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มาทางร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เอา L5018 นะครับมาส่งพี่ส่งน้องทาง ตำบลหนูกึงนะครับ อำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็ มาส่งให้ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนะครับ ของแจกของแถมเขาก็อายะคือเก่านะครับมื้อนี้ มาหอดมาจอดมาเถิงแล้วครับช่วงนี้ก็ ตอนบ่ายเนาะช่วงเช้าก็ เตรียมรถรอผลนะครับฟรีดาวน์นะครับตัวนี้บ่ได้จ่ายจักบาท ฟรีดาวน์นะครับบ่ต้องจ่ายเลยนะครับ ผลอนุมัตินะครับ ลงรถได้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปผ่อนเอาเลยปีหน้านะครับ มกรา นะครับงวดแรกปีหน้านะครับ มาหอดมาจอดมาถึงเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็เป็น ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางบ้านหนองแคเจริญสุขเพิ่น ส่งมอบให้นะครับ มาหอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ไว้ใจเขาได้นะครับ ลูกค้าบ่ได้ไปเลือกรถนะครับเคสนี้ รอรับรถอยู่บ้านผลอนุมัติก็เอามาส่งเลยเพิ่นว่า
เอามือออกเนี่ย
ครับ
ออก บาท
รถใหม่แท้แน่นอน 100% นะครับ นี่ ไม้แกะกล่องนะครับ ครับ ทางขนส่งเพิ่นนะครับ จะพูดเลย นี่เพิ่นก็ หาเอกสารอยู่นะครับเขาก็มาทำสัญญาอยู่บ้าน นะครับ ตอนนี้เขาก็เดี๋ยวเขาเอาลอตเตอรี่นะครับ ไปลงไว้ให้เพิ่นนะครับ ของเซลล์อาร์นี่ส่วนหลายจะเป็นลูกค้าเก่านะครับนี่มันก็เป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่ หลายปีแล้ว นะครับ ลูกค้าเก่าตั้งแต่หลายปีแล้วเพิ่นก็ ยังโทรหานะครับ เอารถมาใส่คันหนึ่งเพิ่นว่า จัดให้เพิ่นนะครับ แต่คงสิบ่ได้ไปทดลองขับนะครับ เพราะว่าเพิ่นเคยขับอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาเอาลอตเตอรี่ลงให้เพิ่น นะครับ รถโรตารี่แล้วค่อยไปเอาทาง ฐานมาให้อีกเทื่อนึง นะครับ อันนี้ก็แดดลมลมตก ตัวที่ได้ส่งก็เกือบเลิกงานนะครับ ตัวนี้ก็รถ ไม่แน่นอน 100% นะครับ เช็คได้นะครับตรวจสอบได้ ครับวันนี้ของแถมพ่อกับอายะคือเก่า นะครับมีให้เหมือนเดิม สำหรับ มื้อนี้ นะครับอย่าลืมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับแฟนพันธุ์แท้ทุกท่าน ที่คอยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครสนอกสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับ เบอร์โทร 080-739-0204 นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิม
โอ้บ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะ
ครับ นี่ ทางผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ ตัวน้อยใจใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วง ครับ
โอ้ใช่เลย
เดี๋ยวเขาไปเอาผานนะครับ เดี๋ยวเอาผานลงมา เดี๋ยวขึ้นไปเอาผานกันนะครับ วิธีขึ้นรถกะ ผู้ใดได้เคยเมืองนะครับก็บอกแล้วครับใส่เกียร์หนึ่งเตาเนาะ เวลาขึ้นเวลาลงนะครับ เกียร์หนึ่งเตา ครับเพื่อความปลอดภัย ครับผู้ใดสนใจนะครับตอนนี้ฟรีดาวน์ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ ผ่อนปีหน้าพร้อมนะครับ ใส่ฟรี7 เดือนนะครับจากนี้เป็นต้นไป วันแรกก็คือคุณละครับเดือน มกราปีหน้านะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับตรวจเช็คฟรี1 ปีพร้อม ครับสำหรับ ออกรถช่วงนี้นะครับ ตรวจเช็คฟรี1 ปีนะครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกฟรีนะครับค่ารถค่าแรงค่าอะไร นะครับ ฟรี นะครับออกรถช่วงนี้ก็ ถือว่า คุ้มเป็นคุ้มนะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกับเซลล์อาร์ไดเดอร์ นะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ หรือว่าผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับสำหรับเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลนะครับ เบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับย้ำอีกเทื่อหนึ่ง 080-739-0204 080-739-0204 นะครับอย่าลืม ฝาก ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นำนะครับแล้วก็ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ที่แจ้งเข้าไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ สำหรับที่นี้ก็คงจะเอาแต่เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี ครับ